สวัสดีค่ะ
โดย เพิ่นคือบ่เข้ามาส่งอะนะ
ใช่บ่เท่านั้นว่าเครื่องนะ ว่าสิมาลัดเอาเครื่อง
เนาะ
สิมาแล้วล่ะ
เอ้ย ม่วนคักแท้นี่ บ่ อ่ะ เต้น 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 เต้นได้ไหม อุ้ย ป้าสั่งลำโพงมาให้ถืกช่วงพอดีเลย
สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีและสบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับช่องสาวนางน้องสาวหล้าอีกแล้ว พบมาพ้อกันมื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดเนาะ อยู่เฮือนลมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งก็คือทรงฝนสิตกแน่ แดดออกนำแน่พี่น้องเอ้ย จักสิแนวใดเนาะ กำลังเฮ็ดกินอยู่เฮือนครัวพี่น้องเอ้ย ปิ้งหมู ปิ้งหมูถ่าสาวไทยบ่าวลาวเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย จักฮอดไสแล้ว ขึ้นรถขึ้นรางแล้วบ่เนาะ คือเห็นโทรมาว่าฮอดตั้งแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่ารอรถเพิ่นไปรับอยู่เนาะ รถผู้ไปส่งบ่าวลาวมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย โทรเพิ่นไปรับเอา เพราะว่าทางบ่าวจันทร์เพิ่นก็ยังทันได้มาแต่เหนือเนาะ ว่าสิให้บ่าวจันทร์ไปรับกะเพิ่นบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้ทางรถตู้ที่ไปส่งบ่าวลาวมื้อนั้นไปรับเอาเพิ่น จักสิฮอดหรือยังเนาะ เพิ่นโทรให้ไปรับแล้ว เพิ่นฮอดด่านแล้วพี่น้องเอ้ย ด่านฝั่งลาวเฮานี่แหละ ยังบ่ทันได้ทักถามอยู่ว่าขึ้นรถหรือยัง รถไปรับหรือยัง เบิ่งพี่น้อง ปิ้งหมู รับกล้องหลังมาแล้วบ่มีแนวกินเนาะพี่น้อง เห็นว่าบ่ได้แวะซื้อแนวกินหยังมา เลยปิ้งหมูถ่าเพิ่น คือสิพอแล้วล่ะพี่น้อง สุกละ อีกจักหน่อยคือสิมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย คือโทรรถไปรับตั้งแต่เช้าพุ้นเนาะ ให้ถ้าเพิ่นมาพุ้นใดพี่น้องเอ้ย ถ้ารับถ้าชมพร้อมกัน บ่าวไทยบ่าวลาว คืนดีกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทาง FC เพิ่นว่า คือกล้าเฮ็ดคอนเทนต์แนวนี้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มันกะบ่แม่นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ ทางบ่าวลาวเพิ่นนี่กะค่ารถไปกลับมาลาวไปไทยนี่ก็ โอ้ย เบิดหลายหมื่นพี่น้องเอ้ย ถืกปรับแน่เนาะ เพราะว่าบัตรขาด เบิดหลายหมื่นบ่คุ้มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นคอนเทนต์กะ เพิ่นกะละหองละแหงกันมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องเด้อ โดยเพิ่นกะทะเลาะกันเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยน้องกะมีแต่ให้กำลังใจกันเนาะ บ่จักความเว้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน ทางบ่าวลาวเพิ่นก็อยากสิแบบใจฮ้อนแน่ทั้งสองคนแหละพี่น้องเอ้ย สาวลาว ไอ้บ่าวลาวกับสาวไทยนี่ สินิสัยแบบอยากคือกัน ใจฮ้อนพี่น้องเอ้ย กะทางญาติพี่น้องก็มีแต่บ่จักคำว่าเนาะพี่น้อง มีแต่ให้กำลังใจกัน เห็นดีกันแล้วจั่งซี้ก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าแนวใดเนาะ ทางญาติพี่น้องกะ โดย ทางน้องแม่น้องไอติมเพิ่นทักมาพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วเพิ่นว่า ฮอดทางเข้าบ้านแล้ว โอ้ย ทางเข้าบ้านก็เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแบบหัวคิดหัวขอมมา หนักหนาสาหัสทางเข้าบ้านเฮากับพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่แม่นทางแบบคอนกรีตเนาะพี่น้อง เป็นทางแบบยามฝนก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย ยามแล้งก็มีขี้ฝุ่นขี้ฟอยจั่งซี้แหละ ทางเข้าบ้านเฮา มันก็ยังบ่เจริญปานใดพี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย ปิ้งหมูก็ใกล้สิเรียบร้อยแล้ว พอดีแหละ น้องไอติมมาป้อนข้าวพอดีพี่น้อง จะกินข้าวหรือยัง กินข้าวแล้วบ่ ไอติมอ้วนเนี่ย นั่งปิ้งหมูถ่าอยู่นี่ คือสิใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ทางเข้าบ้านแล้วเพิ่นน่ะ แม่น้องไอติมเพิ่นทักมาเนาะ พอดีเลยนี่ อานั่งปิ้งหมูรอแล้ว พอดีฮ้อนๆ มาป้อนข้าว เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมทางไอ้บ่าวลาวสาวไทยเพิ่นมาฮอดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จักหน่อยคือสิฮอดเนาะ ถ้าชมตอนเพิ่นมาฮอดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปิ้งหมู ถ้าน้องไอติม ใกล้สิมาฮอดแล้ว ใช่ละป้าเตรียมแล้วบ่ บ่ เตรียมแล้วนี่ เตรียมแซวอยู่ เตรียมถ้าทางแม่น้องไอติมกับบ่าวลาวใกล้สิมาฮอดแล้วว่ะ
ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วเพิ่นน่ะ ฮอดทางเข้าบ้านเพิ่นน่ะ
อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย
ข้อยก็ปิ้งหมูถ่าอยู่นี่น่ะ ย้านว่าบ่มีแนวกิน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สบายดี
โดย
ป้าเตอร์ละกะ
ป้าเทือนถ่าน้องไผ่ติ น้องไผ่ใหม่เนาะ
ไผ่ใหม่แล้วเนาะ ขนาดนี้เลย
ป้าเทือนถ่าน้องไผ่ใหม่แล้วนี่
เตรียมตัวถ่าวะ
เตรียมตัวถ่าเฮือนกับซิวโคกกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เฮือนแม่ลูกอ่อน บ่ แม่รัดไปใส่เด้นี่ สาวตาดำคืออยู่นี่
สบายดีเด้อลูก สบายดีป้าลูก
สบายดีแล้วบ่
สบายดีเด้อ
แม่รัดไปใส่
แม่รัดเมือจุ
แม่รัดมาเอานมให้ลินบ่ เอามาเพื่อน้องเนี่ยเด้อ
ทางไหนนะบอก
มาเพื่อน้องอินเตอร์เด้อนมน่ะ ນ້ອງອິນເຕີກໍຢາກກິນຄືກັນໄດ໋.
ຈະຊິເຮັດຫຍັງໜູ ຊິແຕ່ງໜ້າບໍ່?
ແຕ່ງໜ້າຖ້ານ້ອງຕິມບໍ່? ຫື?
ພຸ້ນ ແຕ່ງໜ້າຖ້າແລ້ວພຸ້ນ.
ງາມແຂ່ງກັນໄດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ແຂ່ງກັນໄດ້ບໍ່?
ງາມແຂ່ງກັນໄດ້ກັບນ້ອງຕິມອ້ວນບັດນີ້.
ຢ້ານສູ້ໂຕນັ້ນບໍ່ໄດ້ເດີ ຂ້ອຍວ່າ ຢ້ານສູ້ນີ້ແລ້ວໄປຕິ.
ແຂນບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງຕິ.
ແມ່ແລ້ວເນາະ.
ເອີຍ ໄປດຶກວ່າອ້ວນ
ຕີນມືແລ້ວນີ້ ຄືພໍ່
ໄດ້ແນວເບິດເນາະ ໄດ້ແນວພໍ່ເບິດ ຂ້ອຍວ່າ. ຈັກແຂນຈັກຂາ.
ປານນັ້ນວ່າບໍ່ແມ່ນລູກລາວ.
ຂອງໃຜຊະ?
ຂອງແມ່ລັດພຸ້ນນະ.
ເອີ ອາຍຂອງນາງແດ່ນະ ຂອງນາງແດ່ນະ.
ຄືເປັນແບບນີ້ຊັ້ນ?
ລູກກໍນອນ
ນອນຖ້າເດີເຈົ້ານັ້ນເດີ
ນອນຖ້າເດີ.
ຈັກໜ້ອຍເອື້ອຍມາຮອດ.
ນອນດູດແຕ່ໄຕຢູ່ພຸ້ນນະ. ແລ້ວອິນເຕີໄຫ້ບໍ່ກີ້ນີ້ ຄືໄດ້ຍິນສຽງ?
ສຽງໄຫ້ໄດ້ຕິ.
ແລ້ວກໍນອນ ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຢາກໄຫ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດິກດື່ນທ່ຽງຄືນກໍຄືໄຫ້. ວັນສິນໃຊ່ບໍ່? ວັນສິນນີ້ຄືເດັກນ້ອຍຄືໄຫ້ໂລດຕິ.
ແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ຍັງນອນຍາກ.
ແມ່ນຢູ່.
ຫາປະເຕີກວ່າ
ເມື່ອຄືນນີ້ເພິ່ນນອນຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງອິນເຕີ. ປົງລົງແລ້ວກໍໄຫ້ ໃຫ້ປາເຕີອຸ້ມຫວນຢູ່ເມື່ອຄືນນີ້.
ແຕ່ງຖ້າບໍ່?
ແຕ່ງຖ້ານ້ອງໄອຕິມບໍ່?
ແຕ່ງໜ້າຖ້ານ້ອງບໍ່? ບໍ່ງາມສ່ຳສາວໄທແລ້ວບໍ່?
ໂອ້
ມາແຕ່ໄທຈັ່ງຕິ ມາແຕ່ໄທ
ແລ້ວກໍຂາວແລ້ວເນາະ ລາວມາແຕ່ໄທວະ.
ນີ້ກໍແຫຼະກໍຕ່ອຍຢູ່ແລ້ວ.
ຮະ
ຕື່ນແລ້ວ
ໄຫ້ອີກແລ້ວ
ນ້ອງຕື່ນແລ້ວ.
ນອນ
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ສະຕິກເຮັດຫຍັງນະ? ໄປສະຕິກບໍ່ໄດ້.
<laughs> ຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າອີກຈັກໜ້ອຍເນາະ ຄືຊິໃກ້ຊິມາຮອດແລ້ວແຫຼະ ເພິ່ນທັກມາວ່າທາງເຂົ້າບ້ານເພິ່ນວ່າ.
ເອີ ອີກຈັກ 10 ນາທີ.
ໂດຍ ເອົ້າ ຂ້ອຍເວົ້າເພື່ອຊິຮອດອັນບ້ານເຮົາກະເນາະ
ຫົວກິ່ງຫົວກອຍຕິ
ຫົວກິ່ງຫົວກອຍມາ.
ບໍ່ ຂ້ອຍເວົ້າເຜື່ອໄວ້ແລ້ວ 10 ນາທີນະເນາະ ຄັນວ່າປົກກະຕິນີ້ບໍ່ຮອດ 10 ນາທີເນາະ.
ເອີ ພຸ້ນແຫຼະ.
10 ນາທີ.
ໂດຍ ຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເພິ່ນມາຮອດເຖິງພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ຖ້າ
ໂດຍ.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອີຍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາຮັບແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເຮັດຄືເພິ່ນເຄີຍເລື່ອງແທ້ນີ້ເດ້ ພາສາໄທສະບາຍດີຢູ່ລູກຫຼ້າ. ຊິມາ ມາ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ ບ່າວລາວສາວໄທເດີ.
ປະເທດລາວ.
ໂອ້ຍ ຂາດຄົນອ້ວນເດ້.
ໄປ ໄປ ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ໂດຍ ເພິ່ນຄືບໍ່ເຂົ້າມາສົ່ງຫັ້ນນະ?
ໃຊ່ບໍ່ເທົ່ານັ້ນບໍ່ເຄື່ອງນະ ວ່າຊິມາລັດເອົາເຄື່ອງ
ເນາະ.
ຊິມາແລ້ວລະ ໂອ້ຍຕາ
ໂອ້ຍ ນີ້ນ້ອງມາແລ້ວນີ້.
ເອີຍ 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 ຫຼານຂ້ອຍ
ເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເປັນໄດລູກ
ເມື່ອຍບໍ່ລູກ? ບໍ່ຊົງຊິເມື່ອຍດອກເພິ່ນວ່າ.
ຈ້າ ຈ້າ ໂດຍ ສະບາຍດີ
ທັງຫຼານເດ້.
ໂດຍ
ເພິ່ນ ໂອ້ຍ ເພິ່ນບໍ່ ເພິ່ນເຄີຍເລື່ອງວ່າເນາະ.
ຕ້ອນຮັບນ້ອງໃພ້ໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເນາະ ນ້ອງໃພ້ໃໝ່ເດ້ນີ້ນະ.
หลังจากที่เลิกลากันไป 5-6 วันบ่
เลย
กลับมาอีกแล้วเนาะ มาเป็นน้องไผ่ใหม่แล้ว บัดนี้เป็นน้องไผ่ที่ดีแล้วบัดนี้ ข่อยซักน้องชายข่อยแล้ว ข่อยแล้วมาก็บ่ทันมื้อน่ะ ว่าแต่
ทักหาเจ้าแต่เหิงเนาะ ดินเนาะ
โพดเด้เจ้านี่เนาะ ไปๆ เข้าไปเบิ่งข้างนอกบ่น่ะ
พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว บ่ติม ติมอ้วน ติมอ้วน เอ้ย คึกคื้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เมื่อยจักดี้เลย คนอ้วนนี่ เดินทางมาบักไกลก็บ่ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ย แดดบึ้นๆ อยู่มาฮอดกะ อันนี้ก็เชื่อๆ อยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย สิหลับเลย
ตัวนั้นก่อน
เอาลูก
อันนั้นก่อน
สินอนแล้วบ่นี่ ลงมาเล่นนำเอื้อยติมกันไหม
2-3 เดือน
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำแล้ว
นี่น่ะ เฮ้ย ไปนึกว่าแขนขาพี่น้องเอ้ย
กำบ่
บ่าวลาวเบิดกระดูกกระเดี้ยว 16 โลแม่เพิ่นว่า ติมอ้วนเอ้ย อาบน้ำเด้อ อาบน้ำเด้อ
มากินนมนี่มา
เนาะ สิหลับแล้วบ่ลูกอันนี้ เฮ้ย ลุกขึ้นมาเล่นนำเอื้อยติม บ่ ลุกขึ้นมาเล่นนำเอื้อยติมนะแม่
ตื่นมานะแม่ลูก เขากินขนมเบิดแล้วนะ เอื้อยติมซื้อมา
บ่ได้กินนำหมู่ดอกอันนี้ มีแต่นอนอันนี้ บ่ได้กินนำหมู่ดอก บ่ทันหมู่ดอก บ่ทันหมู่อันนี้ เฮ้ย
มาล่ะ เข้ามาเล่นนอกสิ
เข้ามาแม่
เห็นมันไม่เจอเลย ตื่น เห็นไม่เจอ
เอ้ย ม่วนคักแท้นี่ บ่ อ่ะ เต้น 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 เต้นได้ไหม อุ้ย ป้าอันสั่งลำโพงมาให้ถืกช่วงพอดีเลย เหยียบได้กะปูนะ เอ้ย เดี๋ยว เหยียบตะปูนะฮะ เอ้ย จักป้าเชื่อว่าเว้านำเพิ่นว่า เออ ปิดก่อนแป๊บนึง
แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เอาอ้วน เอ้ย มัดผมก่อน มัดผมก่อน นาลีน
แป๊บเดียว แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว แป๊บเดียว
โอ้ย ผู้สาวอ้วนบ่ย่านไผเลยพี่น้องเอ้ย
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เอ้ย
อย่าดิ้นดิล่ะ อย่าดิ้นดิล่ะเจ๊
อาติม อุ้ย หน้าใหญ่เจ็บอยู่ ลูกพ่อเอ้ย
ถ้าเว้านำมันได้แม่นบ่ป้า ถ้าเว้านำมันได้อยู่บ่
ได้อยู่
โอ้ย แม่ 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 น่าสิบ่ได้ร้องซำแหละ อันไมค์เพิ่นนะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ๊ย
ຂ້ອຍວ່າປ້ານີ້ຄືຊິມ່ວນກວ່າໝູ່ ຄືຊິມ່ວນກວ່າອັນລູກໆຫຼານໆອີກ.
ໄປໃສ່ລອງເທົ້າ
ໄປ ໄປໃສ່ເກີບແດ່ ຢ້ານຢຽບເຫຼັກຕະປູ. ດຽວແຊວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍົວເຍຍ ຍົວເຍຍ. ສາວໄທນ້ອຍມານີ້ ຍົວເຍຍຢູ່.
เพลงนี้มันไม่หมอนเลยเหรอ
ບ່າວໄທນຳນ້ອງຕີມມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ
ສະບາຍດີ ອັນເກົ່າບໍ່ເລີຍໃໝ່ນີ້
ອັນເກົ່າຫັ້ນແຫຼ້ວ. ຂ້ອຍຍັງຄາລູກຂ້ອຍຢູ່ເວົ້າມື້ກີ້ນີ້ ບໍ່ທັນປ້າໆຊ້ຳ ບໍ່ທັນໝູ່ ເລີຍມາຖ່າຍນຳຫຼັງໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕີມອ້ວນເອີຍ ຢຽບຕະປູໄດ້ຫັ້ນ. ແດດເນາະ. ແພ້ໂລດເກັບເອື້ອຍນະ.
ພັກກ່ອນລູກ ໃຫ້ນາ
ຈັກໜ່ອຍ ຈັກໜ່ອຍ
ມັນມີສຽງດັງ.
ບໍ່ໄດ້ຫຍັງກິນເດ້ນີ້ເນາະ.
ໄມ່ມ່ວນນະ ໄດ້ບັກມ່ວງໄດ້ຂ້ອຍຊື້ມາ.
ເຕີມເລີຍ. ຍັງເຕີມເນັດບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ຢູ່ນີ້ນະ.
ກະຊ່າງເຮົາສັ່ງແບບວ່າເວລາເຮົານີ້ລະມັນມີບັນຫານຳເນັດ.
ເຫັນກໍໄດ້ຢູ່.
ສະບາຍດີເດີ ແປງຫຼາກ.
ໂດຍ ສະບາຍດີສາວໄທເນາະພີ່ນ້ອງ.
ພ້ອມໄປກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າກໍຍັງຂຽວຢູ່ບັດນີ້ເນາະ ພາເພິ່ນໄປກ່ຽວນາໃຜເດ້ກ່ອນນີ້.
ລົງບອກວ່າດຽວຊິໄປຊ່ອຍລາວສົ່ງ
ອິນບໍ່?
ມາແມ່ຕີມນີ້ເດ້.
ຜູ້ໃດສະໄປກ່ຽວຊ່ອຍແມ່ຕຸ້ຍ ຜູ້ໃດຖ້າສະ.
ຢ່າໄປເນາະ ພາລູກສາວລາວໄປ ກ່ຽວ 10 ນາທີ ພາລູກລາວໄປເວົ້າຢູ່ນັ້ນດ້ວຍ ພໍແຮງແລ້ວເນາະ ລາວກິນວຽກແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນດອກ.
ຍັງສຽງຝົນບໍ່?
ນ້ອງໄຫ້ແລ້ວ.
ໄຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວ ຈະຊິຂໍໂຕລາໄປເອົາລູກເອົາເຕົ້າພຸ້ນແລ້ວບັດນີ້. ເອົາເນາະ ລາວກະໃຫ້ລາວມີສ່ວນຮ່ວມນຳແດ່ກົວເນາະ ນານໆທີກໍໄດ້. ໂອເຄ ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເອົາລູກເອົາເຕົ້າກ່ອນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ໂດຍ.